สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจความหมายแล้วก็การตีความที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีครับ ตอนที่โคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถือว่ามีสถานะที่ไม่ธรรมดาเลย เนื้อหาหลักๆ ที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้ก็มาจากบทความ ดาวพฤหัสบดีเป็นประของอาจารย์ Susitjakawarn นะครับ ซึ่งท่านให้มุมมองที่แหลมคมเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ไว้เยอะเลยทีเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ แนวคิดสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ สถานะประเนี่ยแหละครับของดาวพฤหัสบดีในราศีเมถุนคำนี้เนี่ยมีความหมายเฉพาะทางที่บ่งบอกถึงความเสื่อมถอย หรืออาจจะหมายถึงการถูกลดทอนความสำคัญลงไป
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งฟังดูเผินๆก็ขัดแย้งกับธรรมชาติของดาวพฤหัสบดีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ ก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับภาพจำที่เรามีต่อดาวพฤหัสเลยนะคะ
ครับผมเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะรอยกันครับว่าตำแหน่งดาวแบบนี้เนี่ยมีความหมายเชิงลึกยังไงกันแน่แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีพศ 2568 ถึง 2569 ที่แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยได้เน้นย้ำเอาไว้
ค่ะ ช่วงนั้นน่าจับตาเป็นพิเศษ
และแน่นอนครับ เราจะมาดูความซับซ้อนความน่าสนใจของปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์นี้กัน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ความหมายของคำว่าประกันก่อนเลยนะครับ ตามเนื้อหาที่เราได้ศึกษามาคำนี้โดยพื้นฐานแล้วหมายถึงความเสื่อม ความด้อยค่า หรือการถูกลดความสำคัญลง
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ส่งเสริมกำลังวังชาของดาวเท่าไหร่นักใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านว่าประในทางโหราศาสตร์ไทย คือบ่งบอกถึงสภาวะที่ดาวนั้นอ่อนกำลังลง หรือแสดงคุณสมบัติในเชิงที่ด้อยลงกว่าปกติค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในกรณีนี้คือ ดาวที่เรากำลังพูดถึงคือดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่เลย เป็นตัวแทนของปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์สถาบันทางศาสนาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ดาวดี ดาวใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แต่พอดาวแห่งคุณธรรม ความสุขุมรอบคอบดวงนี้ โคจรเข้ามาอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งเป็นราศีธาตุลม มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน ดาวพุธเนี่ยเขาก็จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจา การค้า ความคิดเร็วๆ การตั้งคำถาม ความสงสัย หรือแม้กระทั่งความเป็นเด็กหรือลูกศิษย์นะคะ
อ๋อ ครับ
ดาวพฤหัสบดีกลับได้รับสถานะเป็นประ คืออ่อนกำลังลงในบ้านของดาวพุธซะอย่างนั้น
โหการที่ดาวแห่งปัญญา ความน่าเชื่อถือ ไปอยู่ในราศีแห่งการสื่อสารการตั้งคำถาม แล้วกลับอ่อนกำลังลง มันสร้างภาพที่ แบบว่าขัดแย้งกันอยู่ในทีนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ราศีเมถุนไม่ค่อยเอื้อให้ดาวพฤหัสบดี แสดงพลังด้านบวกออกมาได้เต็มที่อย่างนั้นเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ที่จะตีความแบบนั้นค่ะ คือราศีเมถุนเนี่ยเขามีธรรมชาติที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบตั้งคำถาม ชอบแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเยอะๆ เร็วๆ ซึ่งอาจจะขัดกับธรรมชาติที่สุขุมรอบคอบ แล้วก็ยึดมั่นในหลักการของดาวพฤหัสบดีอยู่บ้าง
ครับ เข้าใจได้
ค่ะ การที่ดาวพฤหัสเป็นประในราศีนี้ ก็เลยอาจจะสะท้อนถึงสภาวะที่ปัญญาความรู้หรืออำนาจแบบเดิมๆ ถูกท้าทายด้วยข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ หรือถูกตั้งคำถามอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ดูไม่ค่อยมั่นคง หรือด้อยค่าลงไปได้ค่ะ
ในเนื้อหามีการใช้ภาพเปรียบเทียบที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ คือภาพของอาจารย์ที่แทนด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ย กำลังถูกลูกศิษย์ซึ่งก็แทนด้วยอิทธิพลของราศีเมถุนหรือดาวพุธรุมล้อมถาโถมด้วยคำถามเยอะแยะไปหมด
ค่ะ นึกภาพออกเลย
สารพัดเรื่องเลย จนอาจารย์เองก็รู้สึกปวดหัว ตอบไม่ทัน หรือรู้สึกเหมือนโดนต้อนให้จนมุมอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาพนี้มันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับว่าบรรยากาศในช่วงนั้นมันอาจจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การซักไซ้ไล่เลียง จนทำให้ผู้รู้หรือผู้มีอำนาจเดิมรู้สึกอึดอัดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบนี้สะท้อนสภาวะได้เห็นภาพเลยทีเดียว มันไม่ใช่การตั้งคำถามธรรมดาธรรมดานะคะ แต่อาจจะเป็นการตั้งคำถามที่ค่อนข้างหนักหน่วง จี้ใจดำ หรือท้าทายความเชื่อเดิมๆอย่างจริงจัง
ครับ
จนทำให้ผู้ที่เคยอยู่ในฐานะผู้ให้ความรู้ หรือผู้มีอำนาจอย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยรู้สึกว่าสถานะตัวเองกำลังสั่นคลอน หรือว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เหมือนเดิม
อืม
อาจจะมีความรู้สึกว่าความรู้ภูมิปัญญาที่ตัวเองมีอยู่ ถูกมองว่าไม่พอแล้ว ล้าสมัยไปแล้ว หรือถูกนำไปตีความในทางที่ลดทอนคุณค่าลงไปได้ค่ะ
พอเราเข้าใจความหมายบรรยากาศคร่าวๆของประในราศีเมถุนแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปถึงผลกระทบที่อาจจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมในสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ มีพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
มีการกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับวงการผ้าเหลือง หรือกลุ่มบุคคลทางศาสนา และผู้ตั้งตนเป็นผู้วิเศษทั้งหลาย อาจจะมีการถูกเปิดโปงความจริง หรือที่ใช้คำว่า โดนสาวไส้ออกมากันหลายยวง ซึ่งฟังดูค่อนข้างแรงทีเดียว
โหคำแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ผลที่ตามมาก็คืออาจนำไปสู่ความเสื่อมศรัทธาในวงกว้างได้
ถ้าเราเชื่อมโยงประเด็นนี้เข้ากับความหมายทางโหราศาสตร์ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ มันก็สอดคล้องกันอย่างน่าสนใจเลยค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยคือตัวแทนของศาสนา คุณธรรม ความศรัทธาใช่ไหมคะ
ครับผม
พอดาวดวงนี้อ่อนกำลังลง เป็นประในราศีแห่งการสื่อสาร การเปิดเผยข้อมูลอย่างเมถุนพุธ ก็ย่อมเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวหรือข้อมูลที่ไม่เหมาะสม หรือความจริงที่อาจจะถูกปิดบังไว้ เกี่ยวกับสถาบันหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตอิทธิพลของดาวพฤหัส มีโอกาสที่จะถูกขุดคุ้ย ถูกเปิดโพง หรือถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เพราะมันอยู่ในเรือนสื่อสารนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วการสื่อสารที่รวดเร็วแพร่กระจายในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้ผลกระทบเหล่านี้รุนแรงแล้วก็กว้างขวางขึ้น จนนำไปสู่การสั่นคลอนความศรัทธาอย่างที่แหล่งข้อมูลเขาว่าไว้เลยค่ะ
ดูเหมือนว่าผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่แวดวงศาสนาหรือความเชื่อเท่านั้นนะครับ แหล่งข้อมูลยังระบุต่อไปถึงผลกระทบต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วย
มีเรื่องนี้ด้วย
ว่าอาจจะเสื่อมจากความน่านับถือไปมาก หรือความน่าเชื่อถือลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย อาจมีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสม ปรากฏออกมาให้เห็นบ่อยครั้ง จนคนในสังคมอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ หรือใช้คำว่ากลายเป็นทำอะไรไม่เหมาะไม่สมกันจนเคยตัวไปเลย
อืม น่าคิดนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่น่ากังวลไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีการเน้นย้ำช่วงเวลาที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือปี 68 ถึง 69
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือของผู้มีอำนาจหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลดลงเนี่ยก็สอดคล้องกับการตีความสถานะประที่หมายถึงความเสื่อมถอยหรือด้อยค่านั่นเองค่ะ พอประกอบกับอิทธิพลของราศีเมถุนที่เกี่ยวกับการสื่อสารข่าวสารข้อมูลต่างๆก็ยิ่งส่งเสริมให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เรื่องราวหรือข้อมูลที่ไม่ค่อยน่าพอใจเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว
ครับ เหมือนเรื่องมันถูกขยายได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ การกระทำที่อาจจะเคยถูกมองข้ามไปหรือทำกันเป็นปกติในกลุ่มเฉพาะเนี่ยอาจถูกนำมาตีแผ่สู่สาธารณะแล้วก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางได้ทำให้ความน่านับถือที่เคยมีอยู่ถูกกัดเซาะไปอย่างมาก
ครับ
ส่วนการระบุช่วงเวลาพศ 2568 ถึง 2569 ก็เป็นการชี้เฉพาะถึงช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีเมถุนตามปฏิทินโหราศาสตร์นั่นเองค่ะ
เข้าใจครับ ชัดเจนเลย แต่ทีนี้มันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะขัดแย้งในตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย คือถึงแม้ดาวพฤหัสจะเป็นประ ซึ่งบ่งบอกถึงความอ่อนแอหรือความเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
แต่ในเนื้อหาก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ดาวพฤหัสยังคงรักษาธรรมชาติพื้นฐานของตัวเอง ในเรื่องความเป็นผู้รู้ เป็นนักปราชญ์แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนชอบรู้มากกว่าใครเอาไว้ได้อยู่ ไม่ได้หายไปไหน
อ๋อ ใช่ค่ะ ยังคงคุณสมบัติเดิมไว้
หมายความว่าถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่ด้อยค่าลง แต่ธรรมชาติของการใฝ่รู้ การแสวงหาปัญญายังคงมีอยู่ คนในช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังคงสนใจศึกษาหาความรู้กันอย่างเข้มข้นเหมือนเดิม ไม่ได้แปลว่ากลายเป็นคนโง่เขลาไปเสียหมด
นี่แหละค่ะ คือความซับซ้อนแล้วก็เป็นเสน่ห์ของการตีความทางโหราศาสตร์เลยนะคะ คือไม่มีดาวดวงไหนที่จะแสดงผลเพียงด้านเดียว แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่เสียกำลัง แต่คุณสมบัติพื้นฐานหรือธรรมชาติเดิมของดาวนั้นยังคงอยู่เสมอค่ะ
ครับผม
ในกรณีของดาวพฤหัสบดี แม้จะเป็นประ แต่ความเป็นครู ความเป็นผู้รู้ ความใฝ่รู้ ก็ยังคงเป็นแก่นของดาวดวงนี้อยู่ อย่างไรก็ตาม แหล่งข้อมูลก็ได้ชี้ให้เห็นถึงด้านกลับ หรือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความรู้นี้ ในสภาวะ ประที่น่าพิจารณาอย่างยิ่งเลยค่ะ คือความรู้ที่อาจจะมีมากเกินไปหรือหลากหลายเกินไป จนนำไปสู่ความสับสนได้
อ๋อ รู้เยอะจนสับสน
ใช่ค่ะ ดังที่ระบุว่าจนเกิดความสับสน และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แหล่งข้อมูลยังตีความไปอีกขั้นหนึ่งว่า ความรู้ที่มากเกินไปในสภาวะนี้ อาจนำไปสู่ความเสื่อมได้ด้วยซ้ำ
หู ถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ โดยอธิบายว่าความเป็นประอีกนัยยะหนึ่งหมายถึงความเสื่อม เรียนมากไปจะนำมาซึ่งความเสื่อม รู้มากไปจะนำมาซึ่งความด้อยค่า
โห อันนี้ลึกซึ้งมาก
การตีความประในบริบทนี้จึงขยายความหมายออกไปไม่ใช่แค่การขาดความรู้ หรือความรู้ที่ด้อยคุณภาพ แต่ยังรวมถึงความเสื่อมถอยที่เกิดจากความรู้ที่มากเกินไปด้วยค่ะ
ครับ
หรือความรู้ที่ไม่ถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสม หรือความรู้ที่มันกระจัดกระจาย หลากหลายจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายขาดทิศทาง แทนที่จะเป็นปัญญาที่นำทางและสร้างสรรค์
อืม
นี่เป็นมุมมองที่ท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่ายิ่งรู้มากยิ่งดีอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
น่าคิดตามมากครับ ประเด็นเรื่องรู้มากไป แล้วอาจนำมาซึ่งความเสื่อม หรือความด้อยค่าเนี่ย มันเป็นมุมมองที่กลับตาลปัตรจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคำแนะนำที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นประในราศีเมถุน อยู่ในดวงชะตากำเนิด โดยเฉพาะในกรณีที่ดาวนี้ส่งผลดีในภาพรวมของดวงชะตาตามเกณฑ์อื่นๆนะครับ
อันนี้สำหรับคนที่มีในดวงเดิม
ค่ะ
คำแนะนำที่ให้ไว้คือ อย่าเรียนสูงมากจะทำให้เสียเวลาทำงาน เรียนรู้จากประสบการณ์จะดีกว่าเรียนสูงๆเรียนเยอะ
อืม
ๆ อันนี้ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดว่า ความรู้เชิงทฤษฎี หรือการศึกษาในระบบที่มากเกินไป อาจไม่เป็นผลดีเท่ากับการเรียนรู้จากการลงมือทำจริงสำหรับคนที่มีพื้นดวงแบบนี้
เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจแล้วก็เน้นการปฏิบัติจริงมากเลยค่ะ อาจจะตีความได้ว่าสำหรับบุคคลที่มีโครงสร้างดวงชะตาลักษณะนี้ การเรียนรู้จากการลงมือทำ การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงจากสถานการณ์จริง อาจจะให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เป็นประโยชน์มากกว่า การมุ่งเน้นไปที่การศึกษาในระบบเพียงอย่างเดียว การสะสมปริญญาเยอะๆ หรือการศึกษาทฤษฎีที่ลึกซึ้งมากๆ แต่อาจจะไม่ได้นำมาปรับใช้จริงอะค่ะ
ครับ เหมือนเรียนแล้วไม่ได้ใช้
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับธรรมชาติของประในราศีเมถุนที่ความรู้เชิงทฤษฎีหรือข้อมูลที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ความสับสน ความไม่แน่นอนหรือความลังเลได้
อ๋อครับ
การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จึงอาจเป็นหนทางที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติได้จริงมากกว่า มันเหมือนกับว่าปัญญาที่แท้จริงสำหรับคนกลุ่มนี้ อาจจะงอกเงยมาจากการประยุกต์ใช้มากกว่าการท่องจำหรือการศึกษาในตำราเพียงอย่างเดียวค่ะ
เข้าใจครับเป็นการตีความที่ให้ความสำคัญกับบริบทของแต่ละบุคคลจริงๆ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ หลังจากช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเป็นประในราศีเมถุนนี้ผ่านพ้นไปแล้ว แหล่งข้อมูลที่เรามีได้ให้ภาพอนาคตไว้อย่างไรบ้างครับ
ในส่วนนี้แหล่งข้อมูลกล่าวไว้ค่อนข้างกระชับค่ะ ระบุว่าเมื่อพ้นจากราศีเมถุนไปแล้ว สถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
อ๋อ ก็คือดีขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งก็หมายความตามตรงว่า เมื่อดาวพฤหัสย้ายออกจากราศีเมถุน เข้าสู่ราศีถัดไป ซึ่งก็คือราศีกรกฎ สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะดูวุ่นวาย สับสน หรือเต็มไปด้วยการตั้งคำถาม การเปิดโปง หรือความเสื่อมถอยที่เราคุยกันไป ในช่วงที่ดาวเป็นประนั้น ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผม
บรรยากาศโดยรวมน่าจะมีความมั่นคง สงบ หรือมีการฟื้นฟูความน่าเชื่อถือต่างๆ เกิดขึ้นได้ ซึ่งนี่ก็เป็นไปตามธรรมชาติของวัฏจักรทางโหราศาสตร์นะคะ
ครับ มันเป็นรอบๆไป
ใช่ค่ะ การโคจรของดาวเข้าสู่ราศีต่างๆ หรือการทำมุมสัมพันธ์กับดาวอื่นๆ เป็นเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่มีสถานการณ์ใดคงอยู่ตลอดไป แต่ละช่วงเวลาก็จะมีบทเรียน มีความท้าทายหรือโอกาสที่แตกต่างกันไป
อืม
เมื่อดาวเปลี่ยนตำแหน่ง คุณภาพหรืออิทธิพลที่ส่งผลต่อโลกและผู้คนก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย มันเป็นพลวัตที่ไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ การเข้าใจวงจรเหล่านี้ก็ช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ
เอาล่ะครับ จากที่เราได้เจาะลึกเนื้อหาจากบทความของอาจารย์ Susitjakawarn กันมาอย่างละเอียดพอสมควร ถึงตรงนี้เราพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับว่า ดาวพฤหัสบดีในราศีเมถุนในสถานะประนี้ มันกำลังบอกอะไรกับเรา หรือว่าชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับ
จากการพิจารณาเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ดิฉันคิดว่าเราสามารถสรุปประเด็นสำคัญได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งคำถามอย่างเข้มข้น ต่อผู้มีอำนาจ ผู้มีความรู้ หรือสถาบันที่เคยเป็นที่เคารพนับถือดั้งเดิมทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ
ครับ เหมือนโดนตรวจสอบเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ สิ่งที่เคยเชื่อถืออาจถูกนำมาตรวจสอบ พิสูจน์หรือท้าทายมากขึ้น ประการที่ 2 มีโอกาสสูงที่จะเกิดเรื่องอื้อฉาว การเปิดโปงความไม่เหมาะสมต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับแวดวงศาสนา ความเชื่อ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม การสื่อสารที่รวดเร็วอาจทำให้เรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างได้ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นที่ 3 เลยนะครับ คือความน่านับถือหรือความศรัทธาต่อบุคคล หรือสถาบันต้นแบบเหล่านั้น อาจจะลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเวลานี้
ถูกต้องค่ะ
และประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจและซับซ้อนมากก็คือ ความสัมพันธ์กับความรู้ที่แม้จะยังมีการแสวงหาความรู้กันอย่างต่อเนื่อง แต่ความรู้ที่มากเกินไป ขาดการกลั่นกรอง หรือไม่ถูกนำมาใช้อย่างถูกต้อง ก็อาจกลายเป็นดาบสองคมได้
อือันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
นำไปสู่ความสับสน ความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งความเสื่อมถอยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี พศ 2568 ถึง 2569 ที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่าเป็นช่วงเวลาที่ควรจับตามองเป็นพิเศษครับ
สรุปได้ครบถ้วนดีมากค่ะ และสิ่งที่น่าขบคิดต่อยอดจากทั้งหมดนี้คือ ธรรมชาติของการตีความทางโหราศาสตร์นั้น มักจะเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความขัดแย้งในตัวเอง แล้วก็ความท้าทายต่อมุมมองเดิมๆเสมอเลยค่ะ
ครับผม
อย่างที่เราเห็นในกรณีนี้ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและคุณธรรม เมื่อตกอยู่ในสถานะประในราศีเมถุน กลับสามารถตีความไปถึงความเสื่อมที่เกิดจากความรู้ที่มากเกินไปได้ มันสะท้อนให้เห็นว่าในมุมมองทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่มีอะไรที่ดีสุดขั้วหรือร้ายสุดขั้วเสมอไป
จริงครับ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบริบท ความสมดุลและการตีความที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเรียกร้องให้เราต้องใช้ทั้งสติปัญญา แล้วก็วิจารณญาณในการทำความเข้าใจค่ะ
เป็นข้อคิดที่ชวนให้มองปรากฏการณ์ต่างๆ อย่างรอบด้านมากขึ้นจริงๆ ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิด หรือสำรวจกันต่อเป็นการส่วนตัวนะครับ แนวคิดที่ว่าความรู้ที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ความเสื่อมถอย หรือความสับสนได้นั้น มันสะท้อนหรือสอดคล้องกับสภาวะในยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้น ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างไรบ้างครับ
คำถามน่าสนใจมากค่ะ
ในยุคที่เราเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดาย รวดเร็วเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส การรู้มากไปจนเกิดความสับสน เลือกไม่ถูก หรือแม้กระทั่งการด้อยค่าของความรู้ที่แท้จริง มันเป็นปรากฏการณ์ที่เราสัมผัสได้จริงหรือไม่
น่าคิดตามเลยนะคะ
และอีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันคือ สังคมของเราจะปรับตัวหรือรับมืออย่างไร กับช่วงเวลาที่แหล่งความรู้ ผู้มีอำนาจ หรือสถาบันที่เคยเป็นหลักยึดทางปัญญาและศีลธรรมแบบดั้งเดิมกำลังถูกตั้งคำถาม ถูกท้าทาย หรือถูกสั่นคลอนความน่าเชื่อถืออย่างหนักหน่วง
ค่ะ จะหาจุดสมดุลยังไง
เราจะสร้างความสมดุลระหว่างการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล กับการรักษาไว้ซึ่งความเคารพ หรือเราจะค้นหาแหล่งความน่าเชื่อถือใหม่ ๆ ได้อย่างไร เหล่านี้เป็นคำถามเปิดนะครับ ที่น่าจะช่วยให้เราได้นำบทเรียนจากมุมมองทางโหราศาสตร์ที่เราคุยกันวันนี้ ไปเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวและประสบการณ์ของเราเองได้ต่อไปครับ